สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Just for Fun
อยากคุยก็ลุยเลย วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับบรรดานักกีฬา และก็ pro player ในแวดวง e-sport ค่ะ ในมุมมองส่วนตัวของเขามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง
แล้วก็อะไรที่นำเขาเข้าสู่เกมการแข่งขันชิงแชมป์ระดับประเทศแบบนี้ แล้วเขาก้าวมาสู่การเป็น pro player ได้ยังไง ขอแนะนำแขกรับเชิญคุณทนายเคค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
ค่
สวัสดี
ครับ
ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณทนาย
สวัสดีครับ
เขาเป็น pro player
เขาเป็นทนาย
เขาเป็น pro player นี่มีข้อมูล
โปร โปรดิวเซอร์ก็บอกมาว่าเขาเป็นทนาย
อ่ะเขาตกลงเป็นอะไรให้เขาบอก
เป็นทั้งสองอย่างเลยครับ ก็คือเป็นทั้ง pro player แล้วก็ทนายความด้วย
โอ้
โอ้ ถ้างั้นให้เขาแนะนำตัวเลยดีกว่า
ครบเครื่องมาก โอเค
อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้ว
อ่าได้ครับก็ผมชื่อนรพลประธานเศรษฐ์นะครับ ชื่อเล่นชื่อเคครับ ปัจจุบันก็เป็นทั้ง pro player แล้วก็ทนายความ พอดีว่าผมเปิดบริษัทกฎหมายแล้วก็ธุรกิจด้วยครับ เป็นที่ปรึกษา
เป็นที่
ใช่ครับ
อ๋อ
ปรึกษา
ใช่ถ้า
เปิดบริษัทที่ปรึกษาทางด้านกฎหมาย
ใช่ครับ ก็คือถ้ามีปัญหาเรื่องกฎหมายหรือว่าอยากจะทำธุรกิจอะไรใดๆก็ปรึกษาผมได้ครับ
อ๋อ มี contact แล้ว
อืม แต่ถ้าปรึกษาเรื่องหัวใจได้ไหมอะ
ก็
อืมเออ
หลังไมค์ครับ
อุ๊ย
อยากให้เคช่วยเล่าไปถึงแบบวัยเด็กในในฐานะที่ตอนนั้นเป็นเด็กชายเคช่วงประถมหน่อย
ก็คือตั้งแต่เด็กผมจบจบจากโรงเรียนสารสาสน์วิเทศธนบุรีครับ
แล้วมัธยมอะคะ
ก็มัธยมยาวจนจบเลยมหกเลย
โอ้ ทำไมอยู่นานจังอะไม่
เห็นไหม
ใช่เป็นรุ่นเป็นรุ่นหนึ่งครับ
ไม่ไม่ไม่เปลี่ยนเลยเหรอ เป็นรุ่นหนึ่ง
ตั้งแต่โรงเรียนเปิดโรงเรียนตั้งมาก็แบบเข้าเรียนแล้ว
โอ
พ่อเป็นเจ้าข้องเหรอ
ไม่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  <laughs> อ่า
สิบสองปีอยู่ในรั้วสารศาสตร์
ใช่ ใช่ครับ
โอ้ถ้าอยู่ขนาดนั้นมันจะต้องมีตำแหน่งตำแหน่งอะไรบ้างอะ
ก็เป็นประธานนักเรียนครับแล้วก็เป็นนักกีฬาโรงเรียนด้วย
แล้วประธานนักเรียนนี่เขาเลือกยังไง แต่งตั้งยังไง
ก็ ก็แต่งตั้งเลย
โหวต
มีหัวหน้าห้องไปโหวตประมาณเนี้ยครับ
หัวหน้าห้องมี
หัวหน้าห้อง
หัวหน้าห้อง
กี่คน
สี่คน
ผู้หญิงหมดแน่เลยใช่ไหม
ใช่
โอ
ก็คือเผด็
อุ๊ย
้ย
จการนิดนึง
ทำไมอ่ะ
ก็น่าจะเหมือนเราแหละ เลือก
เออเออ
ก็เลือก
เลยคนนี้
เออ
เลยใช่
คนนี้เหมาะสม
ไม่ต้องหาเสียงไม่ต้องไม่มีคู่แข่งครับ
แล้วชอบไหม
ไม่มีคู่แข่ง
ไม่มีคู่แข่ง
ไม่มีคู่แข่งด้วย
แสดงว่า
แล้วชอบไหมเหมือนแบบยินดีที่ได้รับมาหรือเปล่า
ยินดีครับแต่ว่าก็จริงๆแล้วคือผมไม่ได้เป็นคนที่ไม่ได้เป็นคนที่กล้าแสดงออกมากขนาดนั้นไม่ได้เป็นผู้นำสูงอะไรเงี้ยก็เลยจะแบบแปลกๆนิดนึงตอนรับตำแหน่ง
อืม อ
แต่ว่าก็ตั้งใจืทำงาน
ม อืม
แล้วนอกจากแบบเป็นประธานนักเรียนแล้วแบบเป็นอะไรอีกไหม เป็นเด็กกิจกรรมอะไรไหม
ไม่เลยครับไม่ทำกิจกรรมนอกจากกีฬากับเป็นประธานนักเรียนก็ไม่ทำอะไรเลย
เอาเป็นนักนักกีฬาด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นนักกีฬาอะไรคะ
เป็นนักฟุตบอลครับ
เป็นนักฟุตบอลโรงเรียน
ใช่เป็นตั้งแต่มหนึ่งจนถึงมหกเลย
แล้วเป็นประธานนักเรียนตอนมไหนอะ
มหกครับปีสุดท้าย
โอ้งั้นเท่ากับว่าตอนมหกตอนมหกเป็นทั้งประธานนักเรียนแล้วก็เป็น
อืม
นักกีฬา
เป็นนักกีฬาฟุตบอล
ใช่เป็นทั้งสองอย่างเลยครับ
อุ้ยป๊อปน่าดูเลยใช่ไหมตอนนั้นอะ
ก็ก็มีบ้าง <laughs> นิดหน่อย
เอออืมทำหน้า
เออขิงขิง
ครับผม
เคอะเขินล่ะ
ตอนมหกมันก็ต้องเป็นช่วงที่มันเราต้องเรียนเราต้องเขาเรียกอะไรเตรียมตัวสอบเข้ามหาลัยด้วย
อืม
อันเนี้ยมีการเหมือนแบบว่าแบ่งเวลายังไงเพราะว่าเป็นทั้งประธานนักเรียนเป็นทั้งนักฟุตบอลแล้วก็ต้องมาเรียนสอบมหาลัยอีก
คือตอนมหกเนี่ยบอกเลยว่าคือไม่ได้เตรียมตัวสอบมหาลัยเลย
เพราะ
เพราะว่าติดสาวอันนี้ยอมรับเลยก็คือตอนนั้นแบบว่า
ทำไมหน้าพิธีกรสองคนแบบกูว่าแล้วกูว่าแล้วหน้าเหม่อมองฟ้ามาก
แย่นิดนึง ใช่
อ่าฮะก็คือติดแฟน
อืม ใช่
เออมีแฟน
ตอนนั้นก็คือใช่ใช่
ใช่แฟนคนแรกไหม
ครับใช่
นั่นไง
ขยี้ปมทำไมดูเหมือนไม่อยากจะพูดถึงด้วยซ้ำ
เอามีคนแรกก็ต้องมีคนต่อไปไง
อืม
อ๋อ
คนต่อไปเรื่อยๆ
ไม่ก็หลังหลังจากคนนั้นก็โสดตลอดเลยสิบเอ็ดปีแล้ว
โอ้
โห
ใช่
ถามได้ไหมแบบทำไมแบบ
เออทำไมถึงทำไมถึงแบบทิ้งช่วงนานขนาดนั้นอะ
เลิก
มันก็
อ่ะ
ตอบยากเหมือนกันคือมันเหมือนว่าเป็นเป็นอะไรฝังใจนิดนึงครับเป็นแผลแผลในใจอืมแต่ตอนนี้ก็ฮีลหมดแล้วนะแล้วก็คิดว่าจะหยุดอยู่แค่ปีนี้แหละครับ
อื ม อืม โอ
เฮ้ยหวานเจี๊ยบ
้ ย แล้วหลังจากจบม หก แล้วตัดสินใจไปเรียนต่อมหาวิทยาลัยก็คือเมื่อกี้เห็นบอกว่า
อ่าใช่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตครับ
อื
อืมไปเรียนนิติศาสตร์ที่นู่น
ม ชอบกฎหมายเหรอคะ
นิติศาสตร์
ไม่เลยก็คือสาเหตุที่ไปเรียนนะเพราะว่าเพื่อนชวน
แค่นั้นเหรอ
ใช่
แสดงว่าเราติดเพื่อนใช่ไหมเพื่อนผู้หญิงผู้ชาย
เพื่อนเพื่อนผู้ชาย
อ้าวอุ๊ยเพื่อนผู้ชายด้วย
เพื่อนผู้ชายไม่ก็แบบเป็นเพื่อนสนิทกันที่เตะฟุตบอลกันตั้งแต่เด็กเนี่ย
อ๋อ
งั้นแปลว่าตอนที่ไปเรียนมหาลัยก็คือไปเรียนตามเพื่อนซึ่งไม่ได้มีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นทนายหรอ
ใช่ครับตอนนั้นคือจริงๆอ่ะช่วงนั้นก็คือยังไม่รู้ว่าตัวเองอ่ะอยากเป็นอะไรโตขึ้นมาอยากเป็นอะไรครับก็เลยแบบเหมือนว่างๆอยู่แล้วเพื่อนก็ชวนมาว่าเออมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตเนี่ยต้นไม้เยอะนะมาเรียนเปล่าอะไรเงี้ย
อ่ะฮะค่ะ
แค่นั้น
ใช่
ต้นไม้เยอะ
ตอนมเยอะไป
ต้นไม้เยอะ
แล้ว
เรียนเกษตรก็ได้มั้ง
แล้วเพื่อนตอนเนี้ยเป็นทนายไหม
เพื่อนลาออกไปตั้งแต่ตั้งแต่ปีหนึ่งแล้วเพื่อนเข้าไปพอเข้าไปเรียนเนี่ยประมาณสองอาทิตย์เพื่อนก็ลาออกละเพื่อน
เอ้า
แล้ว
ซิ่วเลย
อุ้ยจริงเหรอ
เพื่อนยอมแพ้
ใช่
โกรธเพื่อนไหม
ช่วงแรกก็งอนกันอยู่พักหนึ่ง
เออ
<laughs>
งอนกันหลายเดือนอยู่
แล้วแล้วแล้วโอ้โหแล้วบอกว่า
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเขาใช้คำว่าเขางอนนะเป็นฉันฉันต่อยแล้วนะ
ฮะ งอน
ยังยัง
โอ้
แล้วไม่ชอบไม่ชอบเรียนนิติแต่ก็มาเรียนเพราะเพื่อน
อืม
ใช่ครับ
เออแล้วเราก็จบได้เกียรตินิยมด้วยได้ข่าว
จริงเหรอ
ใช่ครับได้เกียรตินิยม
เออ
ได้เกียรตินิยมด้วยเหรอ
เกียรตินิยม
นี่ไม่ชอบนะ แต่เพื่อนไปก่อน
วิแล้วถ้าชอบจะขนาดไหนนะน่าสนใจจังเลยอ่ะ
เออ นั่นน่ะสิ
อ่ะ
ครับ
เอา
ไม่ห้ามหน่อยเลยเหรอนี่เตาะไม่หยุดเลยนะเนี่ย
เฮ้ย
เออปล่อยปล่อยไปปล่อยปล่อยบ้างแล้วจบมหาลัยทำอะไรต่อเรา
ก็เรายังไม่รู้ว่าแบบอยากจะทำงานอะไรในอนาคตก็เลย take gap year ไปก่อนสองปี
อืม
แล้วพ่อแม่แบบเขามีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างแบบว่าเราแบบหาตัวเองอยู่สองปีอะไรเงี้ย
จริงๆช่วงนั้นก็โชคดีมากเลยคือคือผมที่บ้านผมมาเขาค่อนข้างเข้าใจ
อ
ว่าแบบว่าก็อยากจะให้ทำอะไรที่เราแบบชอบมากกว่า
ื ม
หลังจากโดนเพื่อนหลอกมา
จน
ใช่โดนหลอกมาแล้ว
แล้วช่วงสองปีที่ว่างนี่ไปทำอะไรคะ
ก็ไป take course ต่างๆอย่างเงี้ยครับทั้งพวกทำขนมทำกาแฟทำเว็บไซต์
แต่ว่าสิ่งที่ไปเรียนแต่ละอย่างนี่คือมันแบบมันขัดแย้งกันหมดเลยนะเว็บไซต์
ใช่ใช่
การทำขนมอะไรแบบเนี้ยคือแปลว่าไม่รู้ทางตัวเองจริงๆใช่ไหม
คือ คือไม่รู้ตัวเองเลย แล้วก็แบบอยากจะลองหลายๆอย่างดูว่าแบบ ว่าเราชอบอะไรเงี้ยอยากค้นหาตัวเอง
แล้วเรา
เพราะว่า
อืม
ที่เรียนมาเนี่ยชอบอะไรบ้างมีความแบบรู้สึกชอบอะไรไหม
ห้ามตอบว่าชอบเรานะ
ชอบทำขนมชอบทำกาแฟ
นั่นแหละ
ฉันไปรู้มา
แต่เรา อะ
ที่เดียวกันข่าวเดียวกันชงกาแฟของเขาถึงขั้นเรียนที่เลอกอร์ดองเบอร์จ้ะ
ยังอะ
ใช่ครับ
อ้าวไม่ใช่เรียนเค้กหรอ
ไปเรียนมาจริงจังเค้กด้วยครับทำเค้กด้วย
เค้กด้วยกาแฟด้วยโอ้เป็นแสนแล้วมั้ง
ไม่ไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ธรรมดานะคะ มีกาแฟครบชุดนะคะ
ก็คือชอบชอบทำกาแฟมากชอบชอบดื่มกาแฟชอบทำกาแฟพอมาลองทำจริงๆดูอะ แล้วมันต้องล้างต้องทำความสะอาดอะไรเงี้ยก็เลย
กาแฟใช่ไหม
ทั้งขนมทั้งกาแฟ
ทำ น่าจะเค้กแหละ
แล้วก็เลิกเลิกเลิกทำไปเลยตอนแรกก็มีความคิดว่าอยากจะเปิดคาเฟ่ของตัวเองเนี่ย
อ่า
อื
แต่ว่า
ม
คาเฟ่แค่เอากาแฟมาวนๆตอนเช้ายังเหนื่อยเลย ส่วนกดแก๊ปก็คือจบแล้วเอาจริงใช่ไหม
ใช่ครับตอนหลังก็เลยไม่ค่อยได้ทำแล้วแต่ก็มีอุปกรณ์ครบเลยนะอยู่ที่บ้าน
เออ มีแบบที่กดไหมที่กด
ว่างๆก็ทำ อ๋อมีมีครับ
มันจะมีแบบที่กดด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ที่กดอย่างนี้เหรอ
ไม่ไม่มันจะมีกดอย่างนี้งานอดิเรกโหด
หรือว่าอย่างนี้
งานอดิเรก
อยู่เหมือนกันนะ
งานในโหดมากเลยนี่แปลว่าต้องมีทุนทรัพย์พอสมควรเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับผม มีพอเล็กน้อยครับ
เล็กเนาะไหนได้ข่าวมาว่าไปสืบใน
เล็ก
ไอจี
<coughs>
นาฬิกาฝั่งมุกไม่ใช่เหรอที่ว่า
ฝั่ง
อุ้ย
กรรม
เดี๋ยวเขารู้ว่าเราส่อง
อ๋อเหรอ
ไม่ดี
เขารู้ตั้งแต่เธอมี ไอ จี เขาแล้วจ้าอย่ามา
เออ ก็คนสวนที่บ้านทำทำสวนสามสามคน
ครับ
นี้
รู้จริงนะ
รู้จริงรู้จริงครับรู้จริง
รู้จริงนะ
เรามันนักสืบอยู่แล้ว
ท้ายแล้วไปลงท้ายว่าไปเป็นทนายได้ยังไง
ตอนที่มาเล่นเกมเนี่ยผมก็รู้จักกับรุ่นพี่คนหนึ่งที่เขาเปิดบริษัทกฎหมายอยู่เหมือนกันครับแล้วเขาก็อ่าชวนไปฝึกงานดูผมก็เออโอเคเพราะว่าก็ดีกว่าอยู่เฉยๆแล้วก็ไปฝึกไปอะไรด้วยไงครับก็เลยลองไปไปทำดูแล้วก็
อืม
รู้สึกว่าเออมันมี potential ในการเติบโต
อื
ในในสายอาชีพนี้ครับก็เลยก็เลยเอ่อ
ม อืม
ไปทางนี้เลย
แต่เหมือนเห็นบอกว่าชอบเล่นเกมอยู่แล้วมีน้องชายอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็แบบว่าเล่นไปเล่นมาก็อ่ะเล่าก่อนแล้วกัน
ใช่ อ๋อก็คือ
นี่ไปสืบมา
สืบอีกแล้วเหรอ
สืบอีกแล้ว
ก็คือเล่นเกมกับน้องอยู่ที่บ้านเนี่ยแหละปกติแล้วตั้งแต่เด็กเลยแล้วทีนี้พอวันหนึ่งน้องก็อยากจะไปแข่งข้างนอกดูเงี้ยก็เลยไปไปแข่งกับน้องแล้วก็ผลงานพอใช้ได้ก็มีพี่ที่เขาอยู่ในวงการอยู่แล้วเขามาชวนเข้าวงการ
คนนั้นคือ
บอสซุยครับที่อยู่บุรีรัมย์
โอ
โอ้โหคนนี้
้ เจ้าพ่อเจ้าพ่อระดับตำนาน
ระดับตำนาน
ใช่
แก๊งบุรีรัมย์
เขาเป็นแชมป์ทุกแชมป์แล้วเป็นตำนานของของวงการวินนิ่งอาเซียนเลย
แล้วเราเราไหนลองเล่าหน่อยว่าพอไปแล้วมันเป็นยังไงบ้าง
ก็ไปก็ก็ช่วงแรกๆก็แปลกๆเพราะว่าไม่เคยไม่เคยแข่งเกมแบบจริงจังมาก่อนในชีวิตเนี้ยครับอืมพอ
แล้วแข่งครั้งแรกเป็นไงแบบรู้สึกแบบเออชนะไหมแพ้ไหมหรือว่า
มีได้รางวัลมาหรือเปล่า
ก็มันก็พอมีบ้างนิดหน่อยครับช่วงแรกๆก็ยังแบบยังจับทางไม่ถูกเข้าวงการใหม่
ฉันไม่เชื่อคำว่านิดหน่อยของเธอหรอก คำว่าเธอแบบไม่อยากไปเรียนเธอจบเกียรตินิยมเธอไปเรียนกอดองเบอร์เธอนิดหน่อยของเธอคือมันน่าจะสุดนะ
ๆครับ
เขาเป็นคนถ่อมตนไง
นิดหน่อย
อ๋อเป็นคนสุดเหมือนกันนะเราอ่ะ
<laughs> ครับผม ใช่ก็ถ้าถ้าตั้งใจทำอะไรก็อยากทำแบบเต็มที่อยู่แล้ว
เออ
อืมแล้วสรุปได้รางวัลมาปะ
มีติดไม้ติดมือนิดหน่อยครับได้
นิดหน่อย
ไม่เอาคำว่า
ใช้
ปีปี
นิดหน่อย
คำว่านิด
แรก
อยากได้ตำแหน่งอ่ะอยากได้
หน่อย
ปีแรกที่แข่งใน
ตำแหน่ง
อ่า
ไทยอีลีกโปรสองพันสิบแปดก็ได้รองแชมป์มา
นิดหน่อย
ได้รองแชมป์ ปีถัดมาก็ได้ที่สาม
โอ้โหนิด
โอ้โหเออเออเริ่มละ
ได้ที่สาม
หน่อย
เริ่ม
เริ่มละอันนี้
เอ๊ะ
ขิงนิดนึง
เริ่มละ
เลย
ประมาณนี้ครับประมาณนี้
อ่ะเริ่มเลยนะ
แล้วรางวัลที่แบบใหญ่ที่สุดที่เคยได้รับมา
แล้ว
ที่ที่มีความหมายกับผมจริงๆก็คือรายการของ จี เอส บี E ครับปีสองพันสิบเก้า
จากเพจ E-League Thailand นะคะ
ใช่ตอนนั้นตอนนั้นแข่งกับอ่ามีพวกแบบตัวต่างชาติเป็นรายการนานาชาติระดับหนึ่งครับ
อืมอืม
อืมแล้วเราก็เข้าถึงรอบรองชนะเลิศเจอกับอดีตแชมป์โลกเนี่ยเราแพ้เขา
บอกไหมนะ
ก็ประมาณสามสี่
โอ้
อืม
ปีที่แล้วเนาะ
ใช่ครับ
อดีตแชมป์โลก
อืม
แต่ว่าเป็นรายการที่ภูมิใจมากเพราะว่าเป็นรายการที่เราเล่นคู่กับน้องด้วยไง
แข่งกับงานที่ทำนี่มันแบบว่า
เออมันดูแบบเออมันดูไม่ได้เหมือนกันเลยนะ
ยังไงอะ มันเข้ากันไหมอะมันแบบว่า
มันก็แตกต่าง
อืม
มันมันต่างกัน
กัน ต่างกันในในตัวตัวภาพด้านนอกนะแต่ nature ข้างในจริงๆอ่ะคือมันก็มีการแก้ไขปัญหาเหมือนกันคือด้วยตัวงานของผมงานหลักก็คือทำเป็นที่ปรึกษาเนอะลูกค้าที่เข้ามาหาผมเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่มีปัญหา
อ่าแน่นอน
ใช่เราต้องไปแก้ปัญหาให้เขา
แน่นอนอยู่แล้ว
อ่าฮะ
คิดหา solution ต่างๆให้เขาเนี่ยครับอืมซึ่งในการแข่งขันเกมอ่ะในแต่ละเกมที่เราต้องแข่งเราก็จะเจอปัญหาที่แตกต่างกัน
อ่า ค่ะ ก็จะมีด่านหน้าของมันใช่
ใช่ๆมันก็ต้องมีการวางแผนมีการแก้ปัญหาอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเหมือนแบบเคส
ซึ่ง
by เคสอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ๆผมก็คิดว่าอ่าตัว framework ในการแก้ปัญหามันก็คล้ายๆกันอืม
อยากรู้ไหนๆก็มารายการอ่า e-sport เนาะซึ่งเราก็เป็นรายการฟุตบอลอยากรู้ว่า
ครับ อืม
มีฟุตบอลแบบทีมฟุตบอลที่ชอบไหม
ทีมแมนยู
อ้าว
เชียร์มาตั้งแต่เกิดเลย
เอาออกจากรายการค่ะ ไม่คุยด้วยแล้วค่ะ
ก็คือเกิดมาก็คือเชียร์แต่แมนยู
โอ้โห
เกิดมา
หน้าก็คือ
เกิดมาคือขายวิญญาณให้ปีศาจแดงแล้ว
โอ้โห
อูแวปุ๊บปีศาจแดงนี่เลยเหรอ
ว่า ใช่ใช่
ในห้องก็น่าจะมีแต่ แดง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 โปสเตอร์
โปสเตอร์โปสเตอร์
ไปไปชอบทีมแมนยูได้ยังไงอ่ะมันมันต้องมีแบบคนพา
ก็คือ
เพราะว่าต้องมีนักเตะแน่เลยเออนักเตะ
เข้าอ่ะ
คือพ่อชอบ
คนไหน
อ๋อคุณพ่อชอบ
อ๋อพ่อชอบ
เราก็แบบเปิดเปิดให้ดูตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ย ก็คือจำจำความได้ก็คือเห็นพ่อนั่งดูแมนยูอยู่อย่างเงี้ย
อันนี้เขาเรียก ไม่ได้ดูแล้วโดเรมอนอะ
ก็เลย
ไม่ได้ดูดูแต่แมนยูเตะบอลอย่างเดียวอ๋อแล้วเมื่อกี้เห็นบอกว่ามีน้องชายน้องชาย
ได้ดูแมนยูอย่างเดียว
ครับ
เชียร์ทีมเดียวกันป่ะถ้าคุณพ่อดูแมนยู
เชียร์ทีมเดียวกันมาตลอดเลย
อ๋อก็เป็นบ้านปีศาจแดง
ใช่แล้วก็ผมก็พาน้องไปดูบอลที่ที่โอลด์แทฟฟอร์ดมาแล้ว
ไปดูบอลที่โอลด์แทฟฟอร์ดค่ะ
ครับเอาเงินรางวัลจากที่แข่งเกมไปไปดูบอล
อืมงานอะไร เงินรางวัลตอนไหน
อืม ที่มีนิดหน่อย
ที่มีนิดหน่อยโอ้ได้มานิดหน่อยที่สาม
เงินรางวัลนิดหน่อย
มีต้นทุนแค่นิดหน่อย
รองอะไร
ครับ
ในชีวิตเป็นคนถ่อมตัวที่น่าหมั่นไส้
อืม ชอบ ช่วยแฮชแท็กนิดหน่อยของ
เออ
ขอโทษครับ
โค้ชเคด้วยค่ะ
จะขอโทษทำไม แฮชแท็กมีแค่นิดหน่อยมีแค่นิดหน่อย
ขอนิดหน่อยด้วยค่ะ
อ่ะเรามาถึงประเด็นเรื่องนี้ดีกว่า
ยังไง
มั่นใจว่าสาวๆหลายคน หนึ่งในนั้นก็คือดิฉันอยากจะถามเรื่องเกี่ยวกับความรักหน่อยค่ะ
ครับ
มีสเปคสาวที่ชอบไหมมันต้องมีอยู่แล้วล่ะ
เฮ้ย
สเปคที่ชอบก็จริงๆก็ไม่ได้มีแบบตายตัวถ้าเห็นแล้วชอบก็คือชอบ
ต้องเป็นคนรักสัตว์หรือเปล่า
แล้วไปรู้ได้ยังไงอ่ะ
สืบมีไอจี
อ๋อมีสื่ออีกแล้วอีกแล้วมีไอ
ไอจี
มีไอจีเห็นแบบว่าเออเลี้ยงเลี้ยงสัตว์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออ
จีด้วย เลี้ยงสัตว์ด้วย
ใช่คือ
หมาก็คือน่ารักมาก
ผมรักรักหมารักแมวอย่างเงี้ย
อื
อืม ก็คือ
เขา
ม
ถ้า
เอาหมาไปเที่ยวโรงแรมอ่ะ
ฉันก็เอาหมาไปเที่ยวโรงแรมจ้ะ
เอาหมาไปเที่ยวโรงแรม
ไม่จบ
แม้แต่เป็นโรงแรมแบบ เอาอีกแล้วเดี๋ยวหาว่า
เอาอีกแล้ว เขาเขารู้หมดแล้วล่ะว่าเวลาเขาลงรูปแล้วเธอแบบว่านาตาชาโรมานอฟแฮชแท็กพี่เคลลี่นาตาชาโรมานอฟ
ก็ชอบเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวอย่างเงี้ยครับ ก็เลยถ้าใช่เลี้ยงปอมกับชิสุ
ปอมปอมใช่ไหม เอารู้รู้ยัง
ลงไปหมดเลยอ่ะ
รู้ยังสายพันธุ์น่ะ
กูจะบ้าตาย
นี่มันพิธีกรหรือว่ายังไงเนี่ย
นาตาชาแน่ๆเลยให้เขาเล่าไหมให้
นะจ๊ะ
เออเออเอาโอเคโอเคเอาเล่าเล่า
เขาเล่าไหม
ครับก็ประมาณนั้นแหละครับก็คือ
ยังไม่ได้เล่าอะไรเลยประมาณ
ยังไม่เล่าเลย
อ๋อ
นี้อะไร
หมามีกี่ตัวเลี้ยงอะไรบ้างอะไรอย่างงี้
ฉันถามเรื่องสเปคเขา
เอาเหรอ
อ๋อสเปค ก็ถ้าชอบถ้าชอบ ชอบสัตว์ด้วยก็ดีครับชอบ
ชอบสัตว์ด้วยก็ดี
ใช่เพราะว่าเราเลี้ยงสัตว์เงี้ย
แมวไหม ชอบแมวไหม
มีแมวด้วยแมว
ชอบแมวไหมเห็นแบบเอาขนมแมวเอาอีกแล้ว ขนมแมวเลียใน story
ก็ มีแมวแมวจรครับก็ก็ดูแลแมวจร
อื
อื
มงั้นแปลว่าผู้หญิงที่เข้ามาก็คือไม่ได้ติดรูปร่างหน้าตา
ม
ใช่ไหมก็คือจะจะขาวสูงผิวคล้ำผิวชมพูผิวขาวได้หมด
ใช่ไม่ติดเลยครับ ได้ได้หมดเลยไม่มีไม่ติด
อืม
ไม่เชื่อหรอก
ไม่เชื่อด้วย
ใช่
แต่มันจะต้องมีสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าคนเนี้ย พิเศษกว่าคนทั่วไป มันจะต้องมีประมาณเนี้ยคิดว่าเป็นผู้หญิงประเภทไหน
ชอบ ที่ทัศนคติ
ทัศนคติ
ใช่เวลาเวลาคุยด้วยแล้วรู้สึกสบายใจ
เป็นคนทัศนคติบวกใช่ปะ
ใช่
อ่านี่ก็บวกนะพร้อมบวกนะ
พร้อมบวก
<laughs> ไม่ใช่หรอ
พร้อมบวก
พร้อมบวกนะ
เออ
พร้อมบวก
ของ
บวกอย่างอื่นแล้วเปล่า
อ่ะให้เขาเล่าต่อให้เขาเล่าต่อ
บวกแบบต่อย
ครับ
เมื่อกี้เขาถอนหายใจเลย
ก็ประมาณนี้แหละ
เหมือนแบบเมื่อไหร่จะถ่ายเสร็จสักทีเหนื่อย
เหมือนเหนื่อยอ่ะเหมือน
ยังยัง
แล้ว
เหนื่อยอ่ะคำถามแต่ละคำถาม
แล้วงาน status ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะไหนบอกกล้องบอกกล้อง
ก็ ยังคุยคุยอยู่ครับมีคนคุยด้วยแล้ว
โอ้
ไม่ต้องไปนอกกล้องเขายิ้มอะไรอ่ะ
เอ้า น้องกล้องเขาขำอะไรกันน่ะ
ยิ้ม
เยอะ
ทำไมเขาดูผิดหวังกันน่ะเขาแค่คนคุยพวกเธอเขาแค่คนคุย
อะไรอ่ะ เออเขา
ยังไม่ใช่แฟนถูกไหม
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้วเอ้าร้องไห้เป็นแถบเลยพวกนี้
เฮ้ย มีเจ้าที่แรงจ้องแย่งซีนหรือเปล่า
เจ้าที่แรง
อุ้
ครับ
เขาเอลวิน
ย ถ้าอย่างนั้นนะตอนเนี้ยไหนๆพี่คูณก็เปิดวาร์ปและว่าเขามี ไอ จี ฝาก ไอ จี หน่อยละกัน
อ๋อ
ก็ ไอ จี ก็ K นรพลครับ K A Y N A R A P O L ครับผม
ขึ้นวาร์ปนะขึ้นวาร์ปนะ
ที่จะใส่เสื้อสีดำเอารู้อีกแล้ว
สีดำ <laughs> ก็ถ้ามีปัญหาเรื่องกฎหมายธุรกิจก็ปรึกษาผมได้
แล้วสรุปเรื่องหัวใจอ่ะไม่ว่างเราไม่ใช่หรอ
ก็เขาบอกว่าจะมีแล้วไง
ยังไม่ว่างครับ
จบแล้วเอาปิดรายการปิดรายการให้หลังจากที่พิธีกรอกหักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะขออนุญาตปิดรายการค่ะขอบคุณสถานที่สำหรับถ่ายทำรายการด้วยนะคะ
เออ
ทู ห้า จี Pro Hub สยาม Discovery ชั้นสี่ค่ะ
ขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจากไนกอรี่ค่ะ สวนจตุจักรโครงการห้าค่ะ
เราต้องขอขอบคุณคุณทนายของเราด้วยนะคะขอบคุณเคด้วย
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับขอบ
ค่ะ
ะ
คุณครับ
ขอบคุณค่ะโอเคก่อนจากกันไปนะคะอย่าลืมกดติดตาม E-League Thailand นะคะทุกช่องทางของเราไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok นะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ
ค่ะ วันนี้พวกเราขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่
สวัสดี
ขอบคุณค
ะ
ค่ะ
รับ